เจ้าต่อรองจับเสียกกันอยู่พี่น้องทั้งคุณ
ขายสองตัวรวด
โอ้ นี่พี่น้อง
บ่ได้ก็คือบ่ได้
ห้อยลิดแทงไปจับเสือกบาดนี่
บ่ได้
เขายังจับเสือกกันอยู่
เหลือเก้าหก
เพิ่นกำลังสู้กันอยู่พี่น้อง
เหลือเท่าไหร่เท่าหาเสียไป
ตัวเดียวนี่บ่
ตอนได้เต็มที่ตอนได้เต็มที่เลยเศร้าต่อ
เอาเอากับเต็ม
ก็ก็อีกคำสุดท้ายเศร้าต่อคืออะไรเลย สี่พันห้าสุดท้าย
เพิ่นกำลัง
ใช่แล้วเอาเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าห้า
ตอนได้เต็มที่เลยตอนได้เต็มที่เลย
เพิ่นยังต่อกันอยู่
ห้าห้าร้อย
เกี่ยวว่าเศร้าหา
เอากับขึ้นไปก็ไปก็มา
ตอนได้เต็มที่เลยครบแล้ว
เก้าหา
เต็มที่เพิ่นว่า
สี่พัน
เด็กเงินเด็กเงินตัวละห้าร้อย
ภาพสุดท้ายปลดดู
พูนลูกบักใหญ่หุ่นเห็นอยู่บ่เพ้อเวอร์อยู่นั่นลูกมันพูน
ตัวใดเดี๋ยวนี้คุณน่ะลูกมัน
ใช่แล้วครับผมผมบอก
เอาสิ
โอ้
เอาเดี๋ยวสิ
สามขั้นเศร้าเจ็ดเศร้าหกเศร้าห้าบ่ว่าผมจะตายนี่ถ้าให้ผมเฮ็ดแบบนี้นะ
เอาเดี๋ยวสิเจ้าสาวเก่า ฟังฟัง คุณว่า
ผมผมบ่จะพิษ
สี่ปัญหาใครบ่
ผมผมมักซอกซ้ำนี่นะมั่วซอก
สี่ปัญหาใครบ่
สิบสี่
แบบนี้มัน
สี่ปัญหาใครบ่
บ่ได้บ่ได้ถ้าได้คือให้
สี่ปัญหาใครบ่
ห้าร้อยนึงนี่
เอาสี่พันเจ็ด
บ่ได้บ่ได้ก็คือบ่ได้บ่ได้บ่ได้
สี่พันเก้า ซื้อให้
เออซื้อเศร้าหา
ซื้อให้
ซื้อซื้อหึเอาเอาญาติบัตรเนี่ยญาติกัน
บอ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 
ญาติสู่ผลิตไปเอ้ยเร็วกว่ามวลผลิตเอา
พันห้าครับครบเลยครับลูกสาวหกห้าร้อย
เออ
เอาไปยากดอก
เขาได้แล้วเขาจะซื้อกันเมื่อกี้เศร้าหาแม่ลูก
สองคนสองคนมาญาติสามคนตัวเขาสามคนแหละ
เอาก็เลย
อะไรพันห้าคนละห้าร้อย
โอ้กำไรพันหาเอากำไรพันหาแม่ลูกพี่น้อง
ขวัญแล้วเจียวลูกมันหน่อย
อืม
ขายรถขายรถอะไรพันห้าขายรถ
พันหาเขาไล่พันหาเออ เอาไปได้พันหาว่าขายเพิ่นว่า
พันหนึ่งซะ
โอ้เขาเจ้าจับในตลาดเนี่ยเขาไล่พันหาแป๊บเดียวพี่น้องพอถึงเงินสิบนาทีได้กันละแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกเออ ลูกมันตัวบักใหญ่เองดิอยู่ อย่าไปญาติเราเราเสียเอาอยู่ห่วย <laughs> เมื่อวานเราก็ญาติเขาก็ญาติเราอยู่เมื่อวานนี่เอ้าต่อหุ่มเขามาบานนี่ดึงเสือกมา ดึงมา ดึงมาสิบสี่ได้บ่ลูกมันนั่นนี่แหละ
ว่าจับเอาขอ
ญาติกันแล้วบานนี่ฟังนี่พอเอาลูกบานนี่นี่นี่ลูกมันพี่น้องราคาเศร้าหาเขาเจ้าซื้อกันแม่ลูก เขาเจ้าต่อกันอีกว่าเอากำไรพันหาว่าสัน
ตัวไหนเรา
โอ้
เอามาขึ้นเต้าข่อยไปสนะ
เนี่ยพันหาแล้วโยนเสียกเลยแล้วบ่เอา เอาแม่แล้วบ่เอาปลาพันหาบ่เอา เอาเอาแม่ จับต่อรูบันนี่
แม่
ให้พันเดียวก็บ่ขายเนาะปลาเสียกนะเนาะมันบ่เหลือหยังมันบ่ เศร้าหกหาร้อยเด้อบาทนี่ผู้นี้สิโยนเสียกต่อบ่กำลังจึงพิจารณาอยู่พี่น้องกำลังจึงอยู่งานนี้ให้ซ้ำกันคือกัน นี่ก็ให้พันเดียวคือกัน
ก็จะได้พันหากำไร
ผู้ซื้อมันให้พันเดียวเนาะให้ซ้ำกันเพิ่นให้ซ้ำเจ้าแล้วใครจะไปกล้าให้อีกเนาะมันมันเต็มเนาะ
มันเต็มมือเราแม่มันจะจอยหนึ่ง
แม่จอยเพิ่นว่า แต่ว่าลูกก็เฮียละบาดนี้ ลูกเขาเอาไปล่ะ
ให้พุทธพันธ์คือกันหลับแม่ไส้กับให้พันบ่
พันคือกันให้ซ้ำราคาเดียวกัน
หัวละไส้
ตัวเล่ให้นั่น
ให้สี่พัน
สามร้อยไปลูกพี่
โอ้ยเท่านั้นล่ะเท่า
บ่เอา
เอาไป
ไอ้ให้นั่นล่ะ
ซ้ำตัวเล่ให้นั่นน่ะ
ไป
เอาเท่านั้นล่ะ
ให้บ่สาม
ให้พันร้อยเนี่ยหาพันร้อยเนาะนั่น
เอาเอาไป
ให้ท่อก็ให้ไว้หั่นล่ะ
เอาสามร้อยหาพันสามร้อยไป
โอ้ยไว้ไอ้ไปขายน้ำค่าน้ำมันรถน้ำ
ค่าอยู่ค่าอยู่สองร้อย
รูปน้องรูปแล้วนี่ลูกพี่
เอา
ห้าพันร้อย
เอาเรื่องรูปเรื่องมันเอาเรื่องเอาทึ่นทำนี่
ก็ให้ดีอยู่เด้
ไป
เฮ้ย ก็ดีเลยเนาะ
ค่าทำนี่นะให้กันนะ
โอ้ย
เอา
พระเจ้าให้หกพันกว่า
เขาเจ้ากระจาเขาเจ้านี้แล้วไว้ไปเบ้า
สิบห้าสิบห้ากับร้อยหนึ่งบ่
เศร้าบ่ต้องซื้อเจ้าหนูคอยสิซื้อเองคอยสิซื้อหาพัน
โอ้ โอ้
เอา
ฮะ
เอาขันซ้ายกัน
มันเต็มบ่
เอานี่
ห้าพันร้อย
สองร้อย
โอ้ได้สองร้อยพี่น้อง
ไปเฮ็ดใบมา
ห้าพันห้าพันสองร้อยว่าสันเพิ่นซื้อกัน